เมียแคทเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีขนาดลำตัวเล็ก น้ำหนักประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม สูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร จัดอยู่ในวงศ์พังพอน มีถิ่นอาศัยอยู่ในทะเลทรายคาลาฮารี ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกา ลักษณะทั่วไป เมียแคทมีอุ้งเล็บที่มีลักษณะโค้งเพื่อใช้ในการขุด มีจมูกที่ไวต่อกลิ่นมาก มีขนสั้นสีน้ำตาล มีขนเป็นแนวเส้นขนานพาดข้ามหลัง ชอบอาศัยและหาอาหารในโพรงดินที่ขุดขึ้น เมียแคทจะออกมารับแสงแดดในช่วงเวลาเช้าเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น เมียแคทถือได้ว่าเป็นสัตว์มีประสาทสัมผัสและการระแวดระวังภัยที่ดีมาก โดยเฉพาะเรื่องการรับฟังเสียงสามารถได้ยินเสียงในรัศมีถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ฟุต และจะอพยพย้ายที่อยู่เมื่อมีภัยมาถึง เมียแคทจะขยายพันธุ์เมื่อมีอายุประมาณ หนึ่ง ปี ฤดูผสมพันธุ์คือ เดือนตุลาคม มีนาคม ระยะเวลาตั้งท้องประมาณ สิบเอ็ด สัปดาห์ ออกลูกตามโพรง ออกลูกครั้งละ สองถึงห้า ตัว อาหาร ได้แก่ แมลงชนิดต่างๆ รวมถึงสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็ก พฤติกรรม เมียแคทชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ บางครั้งอาจมีสมาชิกถึง สามสิบ ตัว ไม่ชอบอยู่กับที่ชอบยืนชะเง้อคอ เพื่อตรวจดูและดมกลิ่นในบริเวณรอบๆ